สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการเลาะรั้วชุมชนซีซั่นสอง และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทหารเรือค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ แต่น้องเพลงที่เรายืนอยู่ตรงนี้คืออะไรคะ
ที่เรายืนอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือหอบังคับการเรือดำน้ำมัจฉานุนั่นเอง
อ่าวันนี้ละค่ะอาตู่กับพี่เพลงมีผู้ที่จะนำเที่ยวนะคะพาชมในวันนี้ค่ะ เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นของเราเนี่ยนะคะอาชิงค่ะอาชิงสวัสดีครับสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนิสรบุญมีนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าอาชิงครับ มาจากโรงเรียนป้อมนาคราชสวายานนท์ที่อยู่ฝั่งพระสมุทรเจดีย์ครับ
ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะคะ ไปดูที่แรกกันก่อนเลยอาชิงจะพาไปไหนคะอืม
ได้ครับ ผมจะพาไปที่ห้องของกรมหลวงชุมพรครับ
กรมหลวงชุมพรเลยนะคะอ่า
เลย
อาตู่กับอาเพลงเดินตามอาชิงมาเลยอาชิงครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องอ่ะห้องแรกแหละที่เราต้องมาชมพิพิธภัณฑ์ก่อนห้องอะไรคะ
ใช่ครับนี่คือห้องของกรมหลวงชุมพรครับ หรือที่เรารู้จักกันในฉายาที่เรียกว่าองค์บิดาแห่งกองทัพเรือไทยครับ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นผลงานสำคัญของท่านก็จะเป็นนี่ครับเรือหลวงพระร่วง ซึ่งเรือหลวงพระร่วงนะครับ
อืม
เราซื้อมาจากอังกฤษครับ โดยท่านก็เป็นคนบังคับการจากอังกฤษมาถึงไทยครับ
อ๋อ
ตอนนี้เราถึงแล้วครับ ห้องสรรพาวุธที่เก็บยุทโธปกรณ์เอาไว้ ซึ่งไฮไลท์ของเราที่เราจะนำเสนอก็คือปืนแกตเตอริงในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ เรานะครับติดปืนแกตเตอริงบนหลังช้าง แล้วก็ปราบกบฏจีนฮ่อที่นั่นในหลวงพระบางนะฮะส่วนต่อไปที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งสิ่งนะครับ จะเป็นปืนต่อสู้อากาศยานครับ
ยิงเครื่อง
ฟ้า
ยิงบนเรือใช่
บิน
เครื่อง
ครับยิง
ใช่
บิน
เครื่องบินใช่ฮะ
ไหมคะ เคยเห็นแต่ในหนังอะ
เป็นต่อสู้อากาศยานขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรแบบ แปดสิบเก้าฮะนี่ก็คือห้องจำลองเรือครับ นี่ก็คือขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งขบวนเรือนี้ครับจะมีทั้งหมด สิบแปด ลำครับ สร้างขึ้นในยุครัชกาลที่ หก จุดประสงค์ที่จะทำเพื่อโชว์ในงานสยามพิพิธภัณฑ์ครับ ซึ่งจะมีเรือต่างๆที่เราไม่สามารถหาดูได้อีกแล้ว เพราะว่านี่คือแบบจำลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพันจ่าเอกธีรยุทธ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่ค่ะ อาซิงส่งอาตูกับอาเพลงมาที่นี่แล้วค่ะ จะถามเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นนิทรรศการการรบที่เกาะช้างที่จังหวัดตราดเรือที่สำคัญในเหตุการณ์ก็จะเป็นเรือหลวงธนบุรีครับนิทรรศการส่วนนี้ก็จะมีชิ้นส่วนนะครับโดนปืนของ
ยิง
ฝรั่งเศสยิงทะลุขึ้นมานะครับ
อันนี้คือของจริงนะคะ
อันนี้คือเป็นชิ้นส่วนท้ายเรือนะครับ โดนปืนขนาดหกนิ้ว
พันจ่าเอกธีรยุทธ์ค่ะเสื้อตัวนี้สำหรับเพลงเพลงรู้สึกว่าเก่ากว่าชุดยูนิฟอร์มที่เราได้มีโอกาสไปเดินดูเมื่อสักครู่
ใช่ครับน้องเพลงเห็นแล้วก็เหมือนที่ผมเห็นมาตลอดว่าชุดที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นชุดของท่านนาวาตรีประวิตรรัตนอุบล เป็นชุดของผู้บังคับการเรือหลวงสมุยคือชุดนี้จะเป็นชุดกากีในยุคแรกนะครับ
อืม ทำไมกลายเป็นสีน้ำตาล
แต่สีเปลี่ยนไป
ครับเพราะว่าเวลาโดนน้ำทะเลสีก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
มั่ง
ซึ่งเป็นชุดที่ตอนที่นักประดาน้ำเราไปงมขึ้นมาจากเรือหลวงสมุย ที่จมขึ้นมาก็จะเป็นเหลือแต่ชุดของท่านแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอยู่ในกระเป๋าของท่านด้วย
ยังเก็บไว้อย่างเดิมอย่างแบบเดิม
ยังเก็บไว้อย่างดีอยู่ครับ
วันนี้ค่ะน้องเพลงกับตู่ต้องขอขอบคุณนะคะท่านพันจ่าเอกธีรยุทธ์นะคะลอยสายออมมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ได้ให้เกร็ดความรู้เรานะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาที่นี่นะคะพิพิธภัณฑ์ทหารเรือนะคะที่นี่เปิดทุกวันยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ติดต่อได้ที่ป้อมด้านหน้าเราจะมีนะคะ information จะบอกเลยว่ามาดูพิพิธภัณฑ์ค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะเลาะรั้วชุมชนซีซั่นสองนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อเรียกว่าปืนอะไรอีกทีนะลูก
ปืนต่อสู้อากาศยานครับ
ต่อสู้อาจารย์รุ่นอะไรเมื่อกี้ได้รุ่นอะไรนะลูก
ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้
โอเค อาชิงเก่งมาก